สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ใส่ยังบ่หมดจ้ะพี่น้อง ถืกแล้ว ตัวแรกแหกหมานเฮา ใส่เบ็ดยังบ่ทันหมด แต่ว่าได้มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องนี่ ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง หมานๆ พี่น้อง หมานๆ มายามเลยพี่น้องบัดนี้ หมานบ่หมาน อ้าว หลังแรกแหกหมานเลยพี่น้อง นี่ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ ตั้งก่อน อย่าเพิ่งไปได้ อย่าเพิ่งไปได้ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง บ่มีเขาก็มีกบพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนับเบิ่งน้อยหนึ่ง ยามเบิ่งน้อยหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ บาดนี้มายามแบบคู่หลังเลยพี่น้องเอ้ย คู่คัน ผมก็สิหมานส่ำใดเนาะ ไปคันต่อไปพี่น้อง หมานบ่ คันนี้บ่ถืกเนาะ คันนี้ก็ยัง ตัวที่สองมาแล้วพี่น้องนี่ ตัวที่สองเฮา หลุดไปสามสี่โตเลยพี่น้องเอ้ย โตพอดีงามพี่น้อง หลุดไปสามสี่โตเลยวะ คือว่ามาไวก็ยังหลุด เมือแป๊บเดียว มาก็ยังหลุดไปสามสี่โต ยังกัน ใส่เบ็ด เบ็ดอยู่ไส เข้าไปหาเบิ่งเบ็ดก่อนพี่น้อง ตัวที่สามพี่น้อง หมานมาเรื่อยๆ พี่น้อง หมานมาเรื่อยๆ แต่ละตัวกินนิ่มๆ เหยื่อเขาก็ยังอยู่ เปลี่ยนใหม่เด้อ โอ้ย ตัวนี้กำลังสิกิน ติงเร็วๆเลย คันนี้ก็ยัง แถวนี้น้ำหลายพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดฮ้องแซวๆเลย เขียดน้อย ฮ้องสนั่นเลย ยังบ่ตัวนี้ โอ้ ยัง ยังพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ คันเข้าจนสิมุ่นนะพี่น้องนะ คิดว่าสิบ่ยังแล้ว โอ้ ตัวนี้ใหญ่เติบพี่น้อง โอ้โห โอ้โห นี่ <laughs> โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยเด้นี่ ตัวที่สี่เฮาพี่น้อง เสียงเขียดน้อยฮ้องปานยามเดือน 6 แซวๆ โอ้ ตัวนี้หลอน เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ ทางนี้เป็นอะไรทางนี้ บ่ถืกตัวนี้ อ๋อ เอาอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ตามๆเลย นี่ ตามๆ ตามๆ พี่น้อง หมานๆ พี่น้อง หมานๆ ตัวที่ห้าเฮาพี่น้อง โอ้ หมาน หมาน ได้ละห้าโต ยามนี้ก็ยังมีกบอยู่พี่น้องเอ้ย เดือน 11 12 เลยก็ได้ ยังมีกบกินเบ็ดอยู่ มันยังมีน้ำเนาะ มันก็ยังบ่ทันเข้าฮู โตนโลด คือบ่กินเนาะ โตนจมโลด เบ็ดพะบ่กิน นี่ อันนี้ก็ยังบ่กิน ผู้ทางหน้าผู้พี่น้อง แม่นบ่ โอ้ บ่แม่นเนาะ ทางนี้เด้ ยังบ่ทันหลอน มันแปนโพดบ่ทางนี้ สงสัยแปนโพด กบบ่กิน ถ้าลุ้นบัดมื้ออื่นเช้าเนาะ แปนโพดแล้วมันบ่กิน สงสัยพี่น้องเอ้ย มันต้องฮกๆ แน่ ถืกอีกแล้วพี่น้อง โตที่ 6 เฮา นี่ โอ้ มีแต่โตงามๆ พี่น้องนี่ โอ้ ยังน้อยเดียว ยังน้อยเดียวพี่น้อง มีแต่โตงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ไคแต่เขาเจ้าตันน้ำไว้อันนี้ คันซั่นแถวไฮ่นามันสิแห้งหมดแล้ว อันนี้เขาเจ้าตันไว้ มันก็เลยยังบ่ทันแห้ง ก็เลยมีประโยชน์ทางเฮาพอได้ใส่เบ็ด พอได้หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ถืกคันนี้ อันนี้ก็ยัง ถืกอีกแล้วพี่น้อง โตที่ 7 เฮา มีแต่โตไซส์งามๆ เลยพี่น้องนะ โอ้โห มีแต่โตพอดีงาม คุ้มเลยพี่น้องเอ้ย ได้เจ็ดโตก็ได้ พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะ นี่ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่พี่น้อง ผลงานเฮา ได้เจ็ดโต พอได้กินพี่น้องเนาะ เจ็ดโต ปะ เมือพี่น้องบัดนี้ ลองลงไปเยื้องเบิ่งกะปูคายในห้วยนี่แล้วก็ข้ามเมือ มันสิมีบ่เนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปเยื้องเบิ่งกะปูคายก่อนจักบาด กะปูคายก็มันเข้าฮูมันเลยพี่น้องเอ้ย ยามนี้เข้าฮูแล้วมันก็ตันฮูไว้เลย มันหนาวเลยเนาะ มันก็สิเข้าฮูแล้วก็ตันฮู คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง โอ้ เขียดโม่ใหญ่ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี